สวัสดีครับ โอเคอยู่กับช่อง Ad B&T ที่เคยนะ คลิปนี้เราก็จะมาชมนี่กันครับ ซีรีส์เจ็ดร้อยนะ โอ้โหคันนี้นี่ก็มีเจ้าของแล้วครับ กระบะเหล็กสามเสานะ กระบะเหล็ก คันนี้ก็จะเป็นรหัส จี เอ็น หนึ่ง เอ นะครับ เครื่องสามสี่สี่อันนี้ เอ โอ เก้า ซี สิบน็อตนะ อันนี้ก็สีเขียว เขียวอ่อนสวยมากเลย อันนี้ก็ แปลงหน้าด้วยนะ แปลงหน้าเป็นนิวโปรเฟีย จี อาร์ เหลี่ยมนะครับ น่าจะยูโรสี่มั้งก็ใหม่ น่าจะยูโรสี่ นี่นะครับ กระบะนี่ก็สีเขียวต้องอ่อนสวยเลย อันนี้ก็จะเป็นเขียวล้วนนะครับไม่ได้แบบมีเกล็ดหรือว่ามีอะไรนะ อ่าเขียวมุกทองอ่าใช่ใช่ คล้ายๆเขียวมุกทองอยู่คันนี้ สามเสานะ สองล้อ น้ำหนักคอนี่ก็น่าจะไม่ข้ามประมาณสิบเอ็ดตัน น่าจะประมาณสิบเอ็ดตันกว่า ก็ อันนี้ก็ร้านบรรพัฒน์นะครับเฮียป๊อปจัดให้ เฮียป๊อปจัดให้ครับคันนี้ มีอะไรก็ลองปรึกษาถ้าเกิดว่ายังไงก็ ลองปรึกษาผมไปเลยนะครับศูนย์แปดห้าศูนย์สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าปรึกษาเรื่องรถเรื่องอะไรนะครับก็ลองติดต่อมาดูนะ แต่ว่าคันนี้นี่ก็จากร้านเฮียป๊อปนะครับเฮียป๊อปจัดให้เลยคันนี้ แล้วก็จะมีคันหนึ่งนะครับที่ว่า ใกล้ส่งลูกค้านะ ก็คันนี้ทุกคน โหเสียงดังมากเลยโอ้ นี่ครับ คันนี้ก็เสร็จละ เตรียมส่งมอบนะ นี่เลย ฮีโน่นะฮีโน่ซีรีส์เจ็ด ก็คันนี้นี่จะเป็นหน้าเดิมอยู่นะ แต่อันนี้สีสวยมากเลยนะอันนี้ก็จะเป็นสีเขียวมุกทองเห็นไหม เขียวมุกสวยมากเลยอะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เอ่อกระจังหน้าเลี่ยมเลดนะ ตีหน้าเลี่ยมเลด นี่ฮะ ซีหน้าโครเมียมอ่า ซีหน้าโครเมียมอันนี้ กันชนหน้ายื่นนะครับกันชนหน้าซีรีส์เจ็ดยื่น บันไดหน้ายาวนะ กระทะล้อชุบโครเมียมครับ ดุมสิบน็อต นี่ ไดหน้ายาว คัสซีอะไรวะเนี่ย อ๋อคันนี้ก็คัสซี จี เอ็น นะครับ จี เอ็น หนึ่ง เอ นี่เวลาโดนแดดแล้วสวยโดนแสงอะสีสวยนะ ไอ้เขียวมุกเนี่ยมาออกมาแบบสวยเลยเนี่ยเป็นประกายทองก็เรื่อง สวยมากเลย กระบะเหล็กสามเสานะครับ สามเสา ดุมสิบน็อตสิบสองล้อนะครับ สิบสองล้อเพลาเดียว ถังน้ำมันมีเนียมนะ นี่ สีสวยก็สวยอย่างนี้ทุกคน นี่นะฮะ ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะครับสวยอย่างนี้นะนี่เลย ตอนนี้เหลืออยู่คันหนึ่งนะครับเหลือหัวหนึ่งที่ว่า ยังว่างอยู่นี่เลยครับซีรีส์เจ็ดสิบสองล้อสิบน็อต อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง Hino พี สิบเอ็ด ซี เป็น พี สิบเอ็ด คอม อันนี้ก็จะเป็นรหัส ยู ดี นะครับนี่ได้รหัส ยู ดี ด้วยเป็นไงล่ะ พี สิบเอ็ด ซี ยู ดี ตัวนี้เนี่ยก็ประมาณสามสิบหกนะประมาณสามร้อยหกสิบแรงม้า นะ หัวนี้ก็สวยเลยยังว่างอยู่นะครับวันนี้ รีบจองนะ รีบจองสภาพนี้อยู่ได้ไม่นานนะครับ หายากมากทุกวันนี้ ได้รหัส ยู ดี มาด้วยอ่ะแหมสุดสุดจัดเลย อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา นะ เกียร์ธรรมดาเจ็ดสปีด ช่วงล่างนี้ก็นี่ครับดุมสิบน็อตนะ ดุมสิบน็อตล้อยี่สิบสองจุดห้านะ แหนบนอกหน้าหลังนะครับ ได้ความนุ่ม แล้วก็จะมีกันโคลงด้วย ช่วงล่างเพลาเดียว นี่เลยครับ เฟืองท้ายแปดสามเก้านะ คันนี้เฮียป๊อปเขาก็จัดการให้เฟืองท้ายแปดสามเก้ามาเลย ถ้าสนใจนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ลองโทรมาปรึกษาเลยครับหรือว่าเออก็ร้านเฮียป๊อปประพัฒน์เลยนะ คันนี้เฮียป๊อปจัดให้เลยนะครับ เฮียป๊อปจัดให้แบบสวยๆเลยนะ เบรกแห้งทั้งลำเลย คัสซีนี่ ความยาวนี่ก็น่าจะประมาณ ยาวอยู่นะ พี่คันนี้ต่อกระบะกี่เมตรนะ
กระบะเหล็กครับ
อ๋อกี่เมตรครับอันนี้ ยาวเลยครับ
อ่าครับคุณอ๊อฟ
เนี่ยฮะ หรือว่าถ้าใครอยากได้มีเนียมนะครับก็รีบสั่งกันเลยนะ ก็ยังคันอยู่นะครับลองสั่งดู ใครอยากได้มีเนียม เหล็ก หรือว่า เอ่อจะเอาเอาสีไหนนะก็สั่งได้เลย แต่ว่าคันนี้นี่เฮียเขาส่งมาต่อเป็นกระบะเหล็ก แต่ที่ชอบคือรหัสไงรหัสเครื่องอ่ะได้ พี สิบเอ็ด ยู ดี ได้หน้ายาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคัสซีรหัส เอฟ เอ็น สอง พี อ่าอันนี้ก็ เอฟ เอ็น ด้วยนะครับก็จะเป็น รถแปดล้อไทยญี่ปุ่นนะแล้วก็เอามาใส่แพหลังเป็นสิบสองล้อ อันนี้ คัสซียาวกี่เมตรครับพี่ต่อยาวกี่เมตรครับ
น่าตอนนี้น่าจะสิบเมตร
เจ็ดเมตรห้าอ๋อเนาะ ประมาณเจ็ดห้าเนาะ อ๋อนี่ได้มีโชคกระสับด้วยนี่ฮะ มีโชคกระสับหนึ่งคู่ข้างหลัง ดูภายในกันครับภายใน ภายในนี่ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จัดการรีแมปตัดระบบเรียบร้อยนะครับ ภายในก็สวยเลยเนาะ เดี๋ยวเขาก็จัดการเก็บใหม่ให้เรียบร้อยเลย พี สิบเอ็ด ซี ยู ดี จี๊ดอะ รหัสนี่คือแบบจี๊ดจัดมาก ได้ของดีซะด้วย รหัส ยู ดี อันนี้ก็จะเป็นบูไปผันนะครับ พี สิบเอ็ด ซี บูไปไปผันไปผันลม นะ กระบอกยิงลม กระบอกปรับขี้ไปผันนะ นี่แหละครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ครับ ถ้ายังไงก็ ติดต่อมาดูนะโทรผมศูนย์เก้าแปดห้าศูนย์สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะก็โทรโทรมาปรึกษาดูได้นะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ